สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนครับ อยู่กับผมก๊อฟ DuDee Channel วันนี้เราอยู่กับเกม World War Z ถูกไหมไม่รู้นะครับ ไปดูชื่อคลิปเอาแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะสักด่านหนึ่งแล้วกันนะฮะ ซึ่งในเกมนี้เราเล่นได้ทั้งหมด สี่ คนนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย co-op ได้ด้วย หรือว่าเป็นแบบ Deathmatch ก็ได้นะครับ ก็ใครอยากจะรู้รายละเอียดก็สามารถไปโหลดได้ใน Steam นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เปิดให้โหลดฟรีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าผมจะเลือกคลาสอะไรได้บ้าง ผมผมถนัดเป็น medic นะครับ จริงๆมันมีหลายคลาสเห็นไหมทุกคนอ่าผมชอบเล่นเป็นคนนี้ครับ น่ารักนะครับ ไปดีครับ พร้อมเลย episode แรกครับผม นิวยอร์ก ผมไม่รู้ว่าผมอัดมาแล้วเสียงเป็นไงนะ ถ้าเสียงมันไม่เพราะหรือยังไงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ลองอัดด้วยตัวโปรแกรมของ Windows ที่มันให้มากับ Windows สิบ เลยนะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรม Extension เสริมอะไรทั้งนั้นนะครับ กว่าจะมีเวลามาเล่นเกมนะทุก คนนะ
God damn it, Bunko, I will leave your ass here.
บ้าเอ้ ยบุกโน
Nobody is leaving anybody.
บุโกบุโกคืออะไรวะ
They're gonna steamroll the army and then they'll be back. This is our only chance to get out.
โอ้โห ต้องอยู่ จนกว่าทหารจะมานะครับ
Not going into the subway. You've heard the stories.
We will starve here. The subway is our only chance. We take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York.
อ่า
Or we die here.
I don't like him,
เราต้องตายอยู่ที่นี่แน่เลย
but he's right.
โอเค เราจะต้องไป subway นะครับ ก็คือใต้ดินอะรถไฟใต้ดินนะครับ สถานีรถไฟใต้ดิน เออ ตรงนี้มีปะเนี่ย มีปะเนี่ย ไม่มีนะ โอเคครับ ไปตามจุด point ต่างๆที่เขามีให้นะครับ
Dan, you hear me?
ในนี้มี ในนี้มีเออ อย่าอย่าเข้ามา
We're going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
ข้างในนี้มันจะออกมาได้ อย่าให้มันออกมา ป้องกันไว้เพื่อน หมดยังอะตรงนี้มีของไหมครับ ตรงนี้ไม่มีของนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในก่อน มีปะมันมาแล้ว มันเหมือนมีคนมา อันนี้ปืนอันที่สองนะครับ ก็คือปืนที่เราถืออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เอานะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่กระจอกงอกง่อยมาก
Where are you hiding, Creeper?
นายอยู่ไหน Creeper นายซ่อนอยู่สินะ เอ้ย
Got the creeper!
เอ้ยเหี้ย มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ตายแล้วครับ ไหนอะโอ้โห อยู่ดีลุกขึ้นมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อาจจะ อันนี้ primary ก็คือปืนอันที่สอง second ก็ คือ
Got a creeper close by.
Good enough.
ถือแทนปืนนี้เลยนี่หว่า ไม่เอาครับ ผมชอบรัวๆนะครับ เพราะว่าซอมบี้เกมนี้แบบโคตรเยอะ แล้ววิ่งเร็วชิบะเหี้ย
There's too many.
เฮ้ยมาจากไหนอะ
Get to the elevator.
เออ ตี ตีฟัน ไอ้เหี้ย เมื่อกี้นี้ผมยังไม่เห็นมันเลยนะ มีตัว มีตัว มีตัวอยู่แถวนั้น
Creeper's gone.
ดี อื้อหือ ดีมันไม่กระโดดออกมาได้ นี่ฮะ ฆ่าไปทีละตัวครับผม ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป เพราะว่าผมอยากจะสำรวจด้วยนะ เดี๋ยวถ้าจบเร็วเดี๋ยวคลิปมันจะสั้น พอดีผมแบบ ชอบสำรวจ โอ้โหเต็มเลยวะ
Stay together. Creeper's close.
Creeper อยู่ใกล้ ระวัง คลิปเขาบอกว่า creeper อยู่ใกล้ ตอนนี้ปะเนี่ย เฮ้ย ข้างหลังเหรอ Creeper อยู่ใกล้ ระวัง ทุกคน แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน เฮ้ย ข้างหลัง โอ้โห ดีไม่ใช่ creeper ถ้าเป็น creeper นี่มันโดดใส่แล้วนะเมื่อกี้
Eyes open, we got a hider.
อ๋อโดดออกไม่ได้ เราต้องเข้าไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะมีของว่าวะ โห นึกว่า creeper ชิบหาย มีเปล่า มีเปล่า อันนี้คือ คือไม่รู้มันเอาไว้ใช้อะไรนะครับ ไวรัสคลิป เอ่อ ไวรัส sample
Where are you hiding, Creeper?
Creeper อยู่นี้ครับ
We gotta get in the elevator now.
นี่ไง ไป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  กำลังจะมาแล้ว เปิดลิฟต์
I hit the button.
เจอ กด button ไปแล้ว
Going down.
เฮ้ยพี่บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม เฮ้ย มันโดดมา โอ้โห เรียบร้อยโดน โอ้ย กู
Portal's down.
ขอไปครับ เมื่อกี้ลุ้นลุ้นหนักมาก
Get in here.
ลุ้น
We stay together.
ลุ้นหนักมากไปหน่อย โอเค ยาเรายังไม่ต้องใช้นะครับ มาก่อนเลย มาก่อนเลย
It's close.
เอาเราไปคนเดียว เอาโอเคเดี๋ยว warp ได้
Dan, you there?
เอาเพื่อนอีกคนนึงหาย
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming?
เพื่อนอีกคนนึงหาย
Over.
Look, I got food and booze for a month. Jarheads will be here by then.
โอเค
I'm gonna wait it out, but I'll keep an eye out for you.
โอ้ย เพื่อนวางมาได้
Jesus Christ.
บ้าเอ้ ย
Look down.
ดูนี่สิ ดูข้างล่างสิ โอ้โห โคตร โอ้ย อะไรวะน่ะ อย่างเยอะครับ
Sneaky Zeke is close.
บอกเลยว่าอย่างเยอะ
Holy Christ. You seeing this?
นี่มีเลื่อย มีเลื่อย มีเลื่อยไปก่อน
Cop.
Goddamn Thanksgiving Day parade.
Not as boring.
เสียวว่ะ โคตรกลัว creeper เลยผมอะ นี่ไง creeper โอ้โห
Creeper down.
มายังไงวะ โคตรเหี้ยเลย ปืนนี้ก่อน
Welcome home.
อาร์ พี จี ไป โอ้โหแล้วเราจะจัดการมันยังไงวะเนี่ย โอ้โห
Get some!
เดี๋ยวนะ ต้องยิงด้วยนี่ก่อน
Get ready!
มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว นี่ก่อนเลย อุ้มเลยมึง ผมว่านี่ฮะปืนอันนี้ก่อน
Can't let them get up here!
อย่าให้มันขึ้นมาได้เพื่อนคุ้มกันหน่อย นะ
There's an open elevator shaft on the other end.
ปัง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 โอ้โหโอ้โหมันจัด
You guys okay?
เอ้ย
I'm hearing a lot of action from your way.
เฮ้ย คุ้มกันหน่อยเพื่อนอย่าให้มัน มา
Working on it!
โอ้โหสงสารเพื่อนเลย โทษทีเพื่อน ยิง พลาด
Welcome home.
ยินดีต้อนรับ นี่ไง โอ้โห
Stop shooting!
มึงก็อย่ามาวิ่งตัดกระสุนกูสิ เออไหนอะ โอ้ยโทษทีเพื่อน
Somebody shot me!
Screamer อยู่นี่ นี่ไง โอ้พี่บิ๊ก พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่ บิ๊กมาพี่บิ๊กมา
Loading ammo!
เออ พี่บิ๊กพี่บิ๊กช่วยกูด้วยโอ้โหเกือบแล้ว มาข้างหลังเพื่อน เพื่อนมาข้างหลัง เพื่อนมามาข้างหลังแล้ว อือหือเพื่อนเออดี เออ โอ้โห มาอีกแล้วเหรอ อยู่ไหนอะ นี่ไงไม่ตายทีมึง
I need bullets!
เออกระสุนหมดเพื่อนเพื่อนคุ้มกันเพื่อนคุ้มกันเพื่อนคุ้มกันหน่อยเพื่อน อือเออเข้าไปถีบเข้าไปถีบ reload reload โอ้โหเรียบร้อย
That never gets easier.
เฮ้ยยากอยู่เหมือนกันแหละ อันนี้ เอส เอ็ม จี เราก็ถืออยู่นะครับ เอ่อ ลองเปลี่ยนแล้วกันนะครับ
I'll take what I can get.
อ่าเป็น ยู เอ็ม ไฟว์ นะครับ ไม่ใช่เป็น เขาเรียกปืนอะไรวะเชี่ยลืม พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่ เอ้ยกูรู้มันต้องมีตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์กู แม่งโคตรเสียวเลย ไม่มีนะ มาเพื่อน
We're good. Subway's across and left.
อืม เดี๋ยวกระสุนกัน เสียวอะ
Picked up a defense kit.
เอาไม่ได้ มีปะเนี่ย
Come to mama.
มาหาแม่สิลูก เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปวางก่อนครับ ตรงนี้
Uh, guys,
ปั๊บ
swarm coming straight for you.
แล้วก็
From where?
อันนี้
Right down Broadway.
อันนี้เป็น auto gun ปะ auto machine โอเค auto machine เอาวางไว้ตรงนี้ครับ
Auto turret ready.
ให้มันยิงตั้งแต่ระยะไกลเลย ส่วนอีกอันนึงนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอา อ่า อันไหนวะ อันนี้ โอเค เฮ้ย อัน นี้ก็ที่ช็อตเหรอ
This will slow him down.
ดีเลยอ่ะ อันเนี้ยดีเลย เอ่อ วางตรงนี้แล้วกัน มีอีกไหมวะ
Electrified grid in place.
โอเค อันนี้น่าจะดีกว่า
Welcome home.
หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน มีเปล่า ไม่มีแล้วนะครับ โอเค ได้เวลาเปิดประตูครับ เริ่มการต่อสู้ได้เลย ไปเพื่อนถอย ถอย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  มันมาแล้วมันมาแล้ว อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
Come to mama.
มาหาแม่สิ ลูก
Who wants some?
มันมาแล้ว มันมาแล้วพวก
Oh, they're coming over the gate!
อื้อหือ ยิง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 
Who wants more?
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ ด้วยปืนไอ้นี่เรายิงดีกว่า กระหน่ำไปเลยเพื่อน นี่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  โอ้โหสะใจจริง
They're climbing the gate!
สะใจสุดๆสะใจสุดๆครับจังหวะนี้ฮะ
They're getting in!
สะใจสุดๆเดี๋ยวเบาเสียงไว้ เต็มหูเต็มหู สะใจสุด
Look out!
Reloading!
ๆนี่ ไอ้มีปืนอื่นไหมปืนนี้หน่อยดิ ปืนนี้หน่อยดิ
Full.
เพื่อนคุ้มกันไว้ตรงนู้น อย่าให้มันพ่นพิษใส่
Anybody else?
อือ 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 ช่วยกันยิงเพื่อนช่วยกันยิง โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด reload reload ปืนปืนปืนหมดแล้วปืนหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยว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 ยอมมันตีนี่ไงเติมแล้วโอเค
There's enough for everybody.
พอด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  พอดถอยมาเพื่อนเพื่อนถอยมา เพื่อนถอยมา ถอยมาดีสวยงาม ดีมาก ข้างหลังมีปะเนี่ย ถอยมาสิเพื่อนเพื่อนถอยมาเดี๋ยวกูโดน
Did everybody get some?
เฮ้ยดี ยิงยิงยิงอย่าอย่าเลยโอ้โห มึงเดินเลยเพื่ออะไร ฮะ อยากตายมากมั้ง
Now's our time.
โอเคเรียบร้อยครับ
Dan, can we get to the subway?
อืม เราต้องไปซับเวย์ นี้
Thanks. Take care of yourself, Dan. To better times.
นี่ก็น่าน่าเล่นน่าเล่น
Over.
เอ่อแต่ว่าลูกกระสุนเราจะหมดนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเติมก่อน หมายถึงเติมกระสุน
Raise it up!
Creeper on the loose!
โอ้ว่าแล้วข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
Stay down, creep.
กูนึกว่าข้างหน้า
Couldn't get him off. Thanks.
ได้ยินเสียงอยู่นะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะมาจากด้านหลัง โอเคเดี๋ยวฮิวให้เพื่อนก่อน เอ่อใครนะเจอ อ่าอันนี้ก็ได้นะนี่ก่อน
Hang on. I'll patch you up.
ผู้หญิงยังไอ้นี่อยู่นะ
We gotta move. Hit the button. Thanks.
โอเค แล้วก็คนนี้
Looks like you could use some help.
ไหนอะ นึกว่ามาอีก
Thanks, man.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกเหรอ มาอีกแล้วเหรอ ไม่นะ เรายังปิดไอ้นี่อยู่มาไม่ได้นะพวก
I'm going.
ไปไปไป
No turning back now.
มันมีของให้เก็บปะ เนี่ย
I'm going for the subway.
อันนี้เป็นช็อตกันครับ อ๋อ ไม่มีอะไรให้เก็บนะ กลัวมันมีของซ่อนอะ ไม่มีนะ โอเค ไปครับ มาเพื่อนเร็ว
Go! Go!
เฮ้ย เสียงปืน เสียงปืน ข้างล่างมีอะไร เฮ้ย โอ้โห เชี่ยมาโคตรเร็วเลย ไปไปไปเร็วเร็ว
Somebody's down here. You think it's a nut job?
อืม ขนลุกว่ะ มามามาเร็ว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  มาด้วยกันเพื่อน โอ้มาแล้ว มาแล้ว นี่ โอ้มาเต็มเลย มาเต็มเลย ฉีดยาก่อนเลย
Shot.
เราต้องลงไปข้างล่างวะ หรือว่าต้องยิงให้หมดก่อน
Shit!
หรือยังไง
The train!
Hey, get out of it!
บ้าเอ้ย โอเค มาตรงนี้น่าจะง่ายขึ้นครับ ให้มันไหลกองรวมกันนะครับ เอ้ย ชิบหาย นี่ยิงหัว ยิงหัว ยิงหัว เน้นยิงหัวไม่โดน ยิงคอ
Who the hell just shot up my train?
เอ้ย ข้างหลังมา เอ้ย พี่บิ๊ก พี่บิ๊กเบิ้ม
Get in here!
It's him.
เออเออเออ
Him? Oh, my reputation precedes me.
เชี่ย ทำเพื่อนกูเหรอ อะไรเพื่อน
Can you drive this thing?
The ride ain't free, dear. This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring 'em to me.
โอ้ยเราต้องไปหาคีย์นะครับ เราต้อง หมายถึงแบบ เราจะต้อง ไปหาวิธีเปิดประตูให้มัน ซึ่ง โอ้โห ตรงนี้ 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 นี่
Creeper is close.
ผมกันให้ด้วยนะ เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรวิ่งไปแป๊บ เฮ้ย ยิง ยิงไม่ได้ เอ้ยอย่าโดน
Creeper neutralized.
โอ้โห เกือบโดน
Loading ammo!
มีข้างใน ข้างใน ข้างใน เจอแล้ว มีตัวมีตัว
Got another one. Fucker better drive.
เอ้ยเชี่ย โอ้ ยเกือบโดน
She won't be spitting anymore.
เกือบโดนตัวตัวเมื่อกี้นี้ถ้าเราโดนนะครับเราจะติดเชื้อแล้วเราตายเลยนะ มึงเดินบังกระสุนกูเองอ่ะไอ้ดอกเอ้ยดอกไอ้ดอกทองคำดอกคำม้วนนี่แน่
Gas bag.
เอ้ย โอ้โหไอ้ฟันไอ้ตัวนี้ เออเออ
Drop that screamer!
Screamer Screamer อยู่ข้างนอก
Who wants more?
ไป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 เอาของมาให้มัน
Here.
ใครก็ได้จัดการไอ้ Screamer ทีหนวกหูชิบหายเลยเฮ้ยเหี้ย ใครสั่งใครสอนให้ยิงตรงนี้ กลับที่เดิมเร็ว โอ้โหโคตรเยอะเลย
Reloading!
โอ้ย ด้วย ด้วย เออยิงไว้ยิงไว้อย่างนั้นดีทำดีมาก ไหนวะ ในนี้เออ มีตัวอะไรมาอีกอะตัวอะไรแปลกๆมาอีก
Found a box. Bringing it back to the train.
โอ้ยเชี่ย วิ่งเร็วเหลือเกินขอบคุณ เอ้ยช่วยด้วยช่วยหน่อยเออ
Who shot me?
Bull's gonna charge!
โอ้ยมาแล้ว
By the hazmat!
ถังมา ถังมากูหนีก่อนกูไม่รู้ อืม
Americans, man! Lost everything!
เฮ้ย เออโอ้มันทุบกูแล้วโอ้เหือ
What now? Bigger guns!
เกือบ
Out of nowhere.
ไปไปต่อต่อ เฮ้ยอันนี้มีเหรอเปิดได้เหรอ เอ้า วิ่งวนเพื่อ ชิบหายเอ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย วันนี้ผมเล่นมายี่สิบนาทีแล้วเหรอ
When are we gonna leave?
เอ้ย
Oh, sorry, did I say stop?
Whack job.
ตัวข้างบนเหรอ ไปดิ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะทุกคนนะ ก็ ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนะแต่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า นะครับเป็นภูมิแพ้นะครับ ผมเป็นภูมิแพ้ ร่างกายค่อนข้างอ่อนแอเอ้ยยิงแหละ ตกใจ
Got another one. Fucker better drive.
ไปไปเอ้ยเฮียมาเนี่ย
Look out for the spitball!
เอ้ยตัวนี้ เออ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  เฮ้ยเคลียร์หน่อยเพื่อนเพื่อนเคลียร์หน่อยเพื่อน เพื่อนเคลียร์หน่อยเพื่อนไม่เคลียร์เลยเคลียร์เองก็ได้วะ เอ้ยเฮียอะไรเนี่ยระเบิด โอ้โดนยังโดนอีก
So, what happens, right, when the armoured grunts turn armoured Zeke?
โดนระเบิดเมื่อกี้ครับต้องรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน
I'm good.
อ้าย ราดน้ำแกงอะไรวะเนี่ย
Good enough.
โอ้ไรเฟิล ไม่เอาไม่เอา ก็บอกไม่เอาไง เอ้า เอ้า อะไรครับเนี่ย
Stay quiet. I'll take what I can get.
เออ
Creeper is close.
Creeper อยู่ใกล้ด้วย เอ้ยให้มันเข้ามา โทษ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 
Loading ammo! Here.
Oh, you guys are the best.
เราต้อง ขึ้นไปเอาอีก ฝั่งนู้นก็มีนะ แต่เราเอาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้ นี่ อันสุดท้ายครับ ไปเลยรีบเลย
Got another one. Fucker better drive.
รีบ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  น่าจะได้ก่อน น่าจะได้ก่อน มาเร็ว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 
When are we gonna leave?
All aboard who's coming aboard!
ดี ดี เข้ามาในเรือแล้ว ไม่ใช่ เข้ามาในนี่แล้ว ในเรือ เหี้ยเลย
Oh, I'm making too much noise.
มาดิ ก็มาดิครับ จังหวะ นี้กูยิงหมดอะ
We gotta go now!
Do you want to drive?
ยิงหมดอะ เออ
Shut up!
เงียบปากไป
Gonna break the door!
เงียบปากไป
They'll hold!
เออ ไหนอะ อย่าเปิดประตูนะมึง เออเรียบร้อยครับผม
Jaws that bite and claws that catch! Who will hear the jabber of my son? <laughs>
Crazy son of a bitch.
วิ่งตามจะกลัวเลย เอ้ย ไปทำงานสายครับผม ผมไปทำงานสายแล้ว รอผมด้วย พวกนี้คือพวกที่ไปทำงานสายนะเมื่อกี้วิ่งตาม Victory เรียบร้อยครับสำหรับ episode แรกนะครับ นิวยอร์ก โว้เฮ้ยไอ้นี้ Slayer Slasher ได้ที่สองนี่ไงวะ โหอันนี้ก็ได้ด้วย ที่สอง ที่เหลือหนึ่งหมดฮะ ต่อไปอะ เอ้ย เลเวลเก้าแล้ว ผมเล่นมัน อุ้ย เลเวลเก้าครึ่ง เอ้ย ต่ออีกมีโบนัส เอ้ย ต่ออีก อีกนิด อีกนิด โอ้โอ้ ไม่ได้แล้วฮะ มีแบกของได้เยอะขึ้น อืม หมดแล้วเหรอ โอ้ หมดแล้วฮะ จบแล้วครับสำหรับ episode แรกของ World War Z นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่านะ อาจจะอ้วกๆหน่อยนะ <laughs> มุมกล้องมันหมุนไปหมุนมานะครับ เป็นเกมคล้ายๆ อ่า The Box อ่า Left four Left four Dead นะครับ ก็ใครอยากดูเกมนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DuDee Channel ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วทุกคนบ๊ายบาย จุ๊บ